มามา
<laughs>
เอาวันเด็กก่อนไหม
วันเด็กวันเด็ก
วันเด็กนิดนึง
มาอ่ะ ไปนะสามสองหนึ่งอ่ะพี่โอบเป็นยังไงบ้างงานวันนี้
ครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันดีครับ เพราะว่าเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับน้องๆทั้งสามคนเลโก้เนี่ยเขาจับเราเนี่ยมาอยู่ด้วยกันสามคนได้ถือว่าใช่จับปูใส่กระด้งมาอยู่ด้วยกันสามคนได้ถือว่าเก่งมากๆนะครับ
อืม ใช้คำว่าจับ เออ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกกันเพราะว่าเนี่ยเขามีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสี่
อ่า
มกราคมเลยทีเดียว
แล้วพี่โอบจะมาไหมฮะ
มาครับผมผมมาอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่แบบว่า เป็นยังเป็นวัยเด็กอยู่
อ่าเห็นเลโก้แล้วนี่ไงถึงวัยเด็ก
อ่ามากับใครอ่ะ
อะไรนะ
มากับใครอ่ะ
มาคนเดียว
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
อะไรนะ
เกาหลีไม่เห็นไปคนเดียวเลย
รู้ได้ไงว่าไปคนเดียว ผมก็ไม่ได้บอกนะผมอยู่ที่ไหน
อ๋อเหรอ ไปเออ
เป็นยังไงทริปทริปนี้ใครเป็นคนจัดฮะโอบ
อะไร อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
อะไรนะครับ
ทริปนี้ใครเป็นคนจัด
ทริปนี้โอเป็นคนจัด
อ่า
คือโอจะบอกว่าปกติครับ ทุกๆปีเนี่ยคือทุกๆสิ้นปีเนี่ยโอจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกาหลีอยู่แล้ว เพราะว่าโอมีเพื่อนอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เออเขาเรียกว่าอะไรล็อกคิวไว้เผื่อว่าวันวันหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
เราแบบเออจะทำงานแต่คือไม่มีงานจ้างไง
อ่าอ่า
ก็เลยว่างแล้วก็เลยแบบ
เออ
เออ ไปเกาหลีดีกว่า
ก็เลยพาแฟนไปเปิดตัวกับเพื่อนที่นู่น
อะไรอ่ะเพิ่งไปพูดถึงอย่างนั้น ไม่
หลายคนเอาภาพไปชนกัน
เออ
เออสรุปแล้วไงไปด้วยกัน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยโอบอะมีโอกาสได้ไปใช่ไหมโอก็เลยแบบว่าอ่ะชวนหน่อยละกัน
อ่าแล้วเพื่อนเยอะแยะไม่ชวนทำไมต้องชวนปรางอ่ะ
เอ้าเพื่อนเราชวนนะเราชวนเพื่อนเยอะแยะเลยพีพีบิวกินเนี่ยเขาติดนะติดเขาดาวนะ
แต่ปรางว่างคนเดียวเหรอ เออ เออ
ใช่เจเจต้าหนึ่งอยู่อังกฤษนะ
อ่า
เพื่อนเราหมดแล้ว
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่า เออไม่อย่าเพิ่งดิเราก็บอกว่าตัวเองก่อนแล้วก็บอกว่า เออ ไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เพื่อนเขาอยู่เกาหลีพอดีมีคนไปเกาหลีเยอะแยะเลย
อ่า อ่า
เราก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราอาสานำเที่ยวเอง
เออ
หวานมากจริงไหม
เกาหลีหวานมากอะไรของหวานเต็มไปหมดเลยนะ
เออ
ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป
แต่เราหวานกว่า
เราหวานอยู่แล้ว
เออ
หมายถึงตัวเราอ่ะเออ
เออ
หลายคนแซวว่าทำไมจะต้องใส่หมวกใบเดียวกัน
หมวกใบเดียวกันนะครับคราวที่แล้วเขาเป็นคนพูดใช่ไหมว่าเขาซื้อก่อน
เออ
รอบนี้ผมซื้อก่อนแล้วผมใส่ก่อนเลย
เออ
ไม่ใช่หมวกใบเดียวกัน
ไม่ได้ตั้งใจใส่คู่กันใช่ไหมพี่โอ
ไม่ไม่ได้ใส่คู่กันครับ
บังเอิญเหรอ
ไม่บังเอิญคือมันมีความชอบคล้ายๆกัน
อ๋อ
โอ้ item คู่อ่ะคือเขาก็ชอบบ่นผมอยู่ทุกวันนะว่าล่าสุดเขาก็บอกว่า
อ๋อแสดงว่าคุยกันทุกวันเลย
ไม่เขาบ่นบ่นอยู่ที่นู่นทุกวันว่า
อ๋
เออ
อ
แล้วมันผลัดกันถ่ายรูปจริงไหม
ผลัดกันถ่ายรูปครับ เราก็จะต้องบอกว่า skill
skill
skill การถ่ายรูปของเราเนี่ย มันเก่งไง
อ่าเป็นที่ชื่นชอบเป็นชื่นอกของเขา
ใช่แต่จริงๆแล้วปกติอย่างที่บอกนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายคนเลย
อ่า
เราถ่ายแต่วิวอย่างเดียวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราก็ถ่ายแต่วิว ช่วงนี้มันมีโอกาสแบบปกติผมเป็นคนชอบถ่ายคนนะครับ
อ่า
ใช่เพราะว่า มีคนแบบว่าเออให้ถ่ายแล้วก็แบบอืมเราจะเขาเรียกว่าอะไรเค้นศักยภาพของเราออกมาให้ได้ดีที่สุด
แล้วคนนี้สวยไหมแล้วคนนี้สวยไหม
ใครใครก็พูดว่าสวย
หน้าสด
อะไรนะ
หน้าสดก็ยังสวย
หน้าสดก็ยังสวยอยู่เราทุกคนเห็นเราทุกคนเป็นพยาน
อ่า
แล้วนางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง
นางแบบคนนี้นี่สรุปยังไง ก็เป็นนางแบบไง
ไม่มันพัฒนาไหม
เอายิงตรงเลยเหรอ
เออเอาตรงเลย
ไม่อ้อมมันเหนื่อยอ้อมละ
เออ
มัน
ปีใหม่แล้วอ่ะ
ปีใหม่แล้วเหรอ
ปีใหม่คนใหม่สถานะใหม่
อ่า ก็จริงๆแล้วก็คืออยู่ในสถานะที่แบบว่ากำลังพัฒนาอยู่
อ่าไม่ก็ยอมรับแล้ว
หมายถึงพัฒนาก็คือเราไม่อยากเร่งรีบอะไรแล้วก็คือเหมือนกับว่าพยายามศึกษากันแล้วก็พยายามแบบว่าเรียนรู้อะไรที่แบบว่าเราไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไร
ไปไปครั้งเอาไปครั้งนี้
เอางี้แต่ว่าโอบกำลังจีบ
ไปไปไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โอบกำลังจีบเหรอ
อะไรนะครับ
ไปครั้งนี้เรียนรู้อะไรกันบ้าง
โหเยอะเลย คือเหมือนกับว่าอยากหมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปอยู่ไปเจอเพื่อนเขาเขามาเจอเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราได้เห็นมุมมองอะไรต่างๆของเขาเยอะแยะมากมายเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตยากอะไรเลย
เออเรียกว่าเป็นสถานะเออกำลังจีบหรือว่า
เรียกว่าจีบเขาไหมเราจีบเขาไหมตอนเนี้ย
ก็จีบแบบไม่จีบไง
ต่างคนต่างจีบ
อ่า
ยังไงอ่ะ
ก็เพลงเขาไงจีบแบบไม่จีบไงแล้วตอนนี้รู้ตัวยังอ่ะ
อ่า
พูดเล่นเราก็เป็นการศึกษากันอยู่ไม่เร่งรีบ
อ่ะแล้ว อาจารย์ตอนนี้ เอส เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาถามว่าสรุปว่าจีบต่างคนต่างจีบกันมี
เออ
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่า
เห็นไหมทางบ้านเข้ามาเลย
ต่างคนต่างจีบกันหรือว่ามันรู้สึกดีแล้วมันแบบสารภาพ
คือผมว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีแหละครับ มันก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆ คือเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง คือผมรู้สึกว่า คือเราอะเราโตแล้วอะเราก็อยากจะ
อ่า
คือผมเป็นคนที่คบใครครับ ไม่ได้หมายถึงว่าเราแบบเรามองหาใครเราไม่ได้มองแค่ว่าคนที่แบบ
เออ
สองสามปีเลิกอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่มอง
อนาคต
มองอนาคตเราอยากจะมั่นใจกับคนคนนี้หรือว่ามั่นใจกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเราให้ได้นานที่สุดเราถึงจะ
อ่า
ยืนยันสถานะได้
มันรู้สึกตอนไหน มันรู้สึกตอนไหนว่าไอ้
รู้ใจตัวเองตอนไหน
รู้สึกตอนไหนเหรอครับ
ว่าเราอยากจะเดินหน้ากับคนนี้แหละ
จริงๆแล้วมันก็คงเป็นพี่ๆทุกคนกับทุกๆคนแหละที่ทำให้มีโอกาสได้คุยกันอะไร
จริงเหรอ
เอาจริง
อย่างเงี้ย
ไม่กองเชียร์มีมีส่วนเหรอทำให้
เหรอ
กองเชียร์มีส่วนกองเชียร์นี่ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรแรงขับเคลื่อนสำคัญ
คน เออไม่เอาจริงใจเธอมันไปแล้วหรือเปล่าแล้วเธอเอาตรงนี้เป็นข้ออ้าง
ไม่ ไม่จริงๆแล้วปกติก็คืออย่างที่ผมบอกนะว่าเราเราตอนที่เราทำงานร่วมกันอะเราแทบจะไม่มีแบบว่าคือเราเป็นแค่พี่น้องกันจริงๆคือพอมาวันหนึ่งอะคือเหมือนกับทุกคนชงกันเข้ม
อืม
เออเออเออ
สุดๆเลยอะไรเงี้ย เราก็แบบว่าเออไม่ได้อย่าเพิ่งยังไม่ได้ลองคือก็บอกว่าเออเนี่ยเธอมันเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็มีโอกาสได้คุย
มีชั้นเธอด้วยเหรอเรียกชั้นเธอเหรอชั้นเธอ
ไม่พูดดีกว่า
เออ
อ่ะแล้วเราชอบเขา
กำไรหลุดแล้ว
ใครซื้อให้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ของตัวเองครับ
เรื่องแล้วเรื่องแล้ว
เราจับผิดทุกอย่างไม่ได้
ครับผม
แล้วเราได้พูดความในใจให้เขาฟังไหมว่าเรา
เออเต กอีกแล้วเหงื่อแตกอีกแล้ว
เออ
อะไรนะครับ
เราได้พูดความในใจให้เขารับรู้ไหมว่าเรารู้สึกกับเขาอย่างไง
เออ
ว่าจริงๆแล้วโอบว่าเขาน่าจะรับรู้ได้แหละโอบก็รับรู้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ย
เรารับรู้อะไรได้
เรารับเออเรารับอะไรได้
เรารับรู้ได้ว่ามันเป็นมวลความรู้สึกดีๆ
อ่า
เวลาเวลาเราอยู่กับเขาหรือว่า moment ที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเรามีความสุขแบบว่าคนนี้น่ารักจังเลยหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ครับมันก็มีความสุขแหละมันก็มีความหมายถึงว่าการที่วันหนึ่งที่มีคน support เราวันหนึ่งที่มีคนแบบว่าเออ
ขอโทษ
โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยมันก็ดีครับผม
ชอบอะไรในตัวของเลดี้ปางฮะเออ
เอาอันนี้ก่อนไหมเอาอันนี้
เอานี้ก่อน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 
เอาโน้ตก่อนโน้ตก่อนโน้ตก่อน
ผมไม่ได้สารภาพรักอะไรเลยนะ ผมแค่มาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็มี
อ่า
เดี๋ยวพี่ๆอาจจะได้เจอเขาเร็วๆนี้
คือเราเราเป็นฝ่ายชายเราก็ต้องพูดก่อนถูกไหม
เออเราต้องพูดก่อนใช่
ผมยินดีผมโอเคมากเลยเวลากับการที่อะไรอะผมเป็นคนแบบเปิดก่อนอยู่แล้ว
เออ เออวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นการเปิดประตูให้ก่อนว่าเออกำลังคุยคุยกันจีบกันอยู่ภาษากับบ้าน
ใช่
ใช่ศึกษากัน
ๆอ่า
ชอบอะไรในตัวเขาชอบอะไร
ชอบอะไรในตัวเขาอ่ะเขาเป็นคนหัวเราะง่ายครับคือเวลาเรายิง
หัวเราะได้นะ
หัวเราะง่ายอ่านี่ก็หัวเราะง่ายนะนี่ก็หัวเราะง่ายนะ
เป็นอะไรเหรอครับ
นี่เหมือนเป็นบ้านะหัวเราะเหมือนอันนี้ฉันเป็นบ้านะ
ไม่คือเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนหัวเราะง่ายคือเวลาเราเล่นอะไรไปมันเหมือนแบบได้พลังแบบ energy positive มาตลอดเลยเลย
เออ อารมณ์ดี เขาอาจจะฉีดยาก็ได้อาจจะแบบ support support เพื่อนนะเธอ
ฉีดยา อ๋อแต่จริงๆก็คือยิ้มแห้ง
เออ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองถามเขาเองดู
แล้วทริปเกาหลีจะมีรูปคู่ไหมเห็นไหมนอกจากอันเดียวเดียวที่ต้องนักข่าวต้องมาประกบคู่เอง
มีอยู่แล้วแต่ไม่ลงอะดิ
ประกบคู่ครับ ยังเราก็อย่างที่บอกไงเราค่อยๆยังไม่ได้แบบรีบอะไรอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคนแบบว่าเป็นตู่เป็นตาอะไรกันอย่างนี้ตกใจกันนี่
แล้วถ่ายคู่ไว้บ้างแต่ไม่ลง
ไม่ดูกันเอง แม่เห็นแม่เห็น
อ่า
แม่ใครแม่เราแม่เขา
แม่ผมแม่ผม
เห็นมีเพื่อนๆ
เออ
ซึ่ง
เข้าไปแซวไหมคะว่าเออเมื่อไหร่จะมีรูปคู่พี่บอย
ปี
เห็นอยู่ตลอดเลยอันนั้นทำงานหนักมากสร้างงานสร้างอาชีพสุด
อ่า
เขาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ๆเป็นตัวแทนหมู่บ้านเข้าใจใช่แต่ว่าก็มีโอกาสไงไปเจอมาแล้วไง
ปีปี เออ
ก็ได้จบเลย
อ่า
ใช่
ปีใหม่ปีใหม่ซื้ออะไรให้เขาบ้างของขวัญ
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
อ้าว
ปีใหม่ไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็แค่แบบว่าเหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นสิ่งที่เขา request ว่าแบบ
โอเคนะ
อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่า
ตอนเที่ยงคืน
อ่า
เออแค่นั้น
แค่นั้น
ก็แค่นั้นแต่ไม่กี่วันวาเลนไทน์แล้วนะ
จริงเหรอครับ
เออ
นี่ฮะเลโก้มีดอกไม้อยู่ฮะ
โอ้
มีละครใหม่ด้วยมีละครด้วยเรตติ้งดีด้วย
อ๋อผมนึกว่าจะไม่ถาม
<laughs> ขึ้นอันดับหนึ่งเวลาสุดนะเออ
อ่าขึ้นอันดับหนึ่ง Netflix นะครับละครชื่อเรื่องว่านางทาสหัว
เออ
เอ
ทอง
อ่า
อ
ใช่ใช่
ช่องวันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เวิร์กพอยต์เดี๋ยวตีเลย
เฮ้ย เวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์ เวิร์กพอยต์กดยี่สิบสาม
คนคนก็คือแบบว่าถอดเสื้อตลอดเลยเออเขินไหมเขินไหม
ใช่ คนถอดเสื้อตลอดเลย
โชว์โชว์เยอะโชว์เยอะ
โชว์เยอะ
โชว์เยอะใช่ครับก็คือเล่นเป็นทาสครับผม
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เล่นเป็นทาสต้องถอดเสื้อครับ
เออ
อันนี้ก็ฟิตหุ่นเพื่อเรื่องนี้เลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับฟิตหุ่น
หายเหนื่อยไหมพี่โอบได้
หายเหนื่อยเลยเพราะว่าแบบได้ขึ้นอันดับหนึ่งของ
ได้ขึ้นขนาดนี้
Netflix อะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบว่าความยอดนิยมอะไรเงี้ย
เอ
อ่า
ออย่าลืมติดตามนะติดตามด้วย
เออติดตามใน Netflix เนาะ
อย่าลืมติดตามนางทาสหัวทอง
เออ
Workpoint กดยี่สิบสามนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลา
เออ
ไม่ทันก็
สองทุ่มห้านาที
ไม่ทันก็ยังไง
ไม่ทัน rerun ที่ Netflix ได้ครับสี่ทุ่มครับผม
อ่าเปิดช่องวันไม่เจอ
ไม่เจอแต่ถ้าว่าไม่เจอเดี๋ยวจะตีช่องวันด้วยเดี๋ยว
ไม่ ครับขออนุญาตฝากผลงานไว้อีกนิดนึงนะครับ
อ่าได้ได้ได้ฝากไปอีกอ่ะ
เพลงใหม่
เรื่อง
เพลง
ล่าสุด
ใหม่
ใช่
ด้วยอ่ะ
มีเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ปล่อย อี พี ออกมาเรื่อยๆครับผมก็คือใครที่แบบว่าคิดถึงกันแบบคิดถึงเสียงของโอบอยากให้โอบมาออกมาปล่อยเพลงอีกเนี่ย
อ่า ค่ะ
ปี นี้ได้เห็นแน่นอนผมจะพยายามทำเป็นอัลบั้มออกมา
เป็นเพลงรักไหมเป็นเพลงรักไหม
มีหลายอ่ะมีหลายอย่างเลยคือเราจะเห็นเป็นว่าคือเราถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนถึงท้ายเพลงเนี่ยจะเห็นว่าแบบ
อ่า อ่า อ่า
มีการเดินทาง
อ่
อ่า
ความแบบ
า
มีการเดินทางความรักของเรา
collab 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 ชวนเขามา collab ได้ไหม
อะไรนะครับ
ชวนเขามา collab ได้ไหม
โอ้น่าจะยากครับผมใช่น่าจะยากเขาหมายถึงว่าผมเป็นศิลปินอิสระไง
อ่า
อ๋อเขามีสังกัด
ก็คือพอก็ต้องผ่านกระบวนการค่ายอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยเลือกว่าแต่งเพลงรักให้เขาแทน
เนี่ย
เราเลือกแต่งเพลงที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราดีกว่า
อ่
อ่า
อ่
า
อ่างั้นก็ดูได้ว่ารักหรือไม่รักดูฟังเพลงโอบ
า อะไรนะครับ
ช่วงนี้จะรักหรือไม่รักฟังเพลงของโอบได้
ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
อ่าของเขาชื่อเพลงว่าอะไรนะจีบแบบ
ของเขาแบบจีบแบบไม่จีบ
จีบแบบไม่จีบ
เป็นไม่จีบ
ของเรา
เพลงเราชื่อว่า
อ่าเพลงเราชื่อว่า
จีบแบบจีบ
จีบแล้วนะ
รักแบบไม่รักอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่า
เอาใหญ่เลย
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว กว่าจะเรียกแฟน
โอ้ยอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับคือเราไม่มีการที่ไปนั่งแบบรีบกำหนดสถานะหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็อยากจะให้ทั้งคู่มันแบบว่าโอเคที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยพยายามเรียนรู้กันให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่ครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ